การวิ่งข้ามรั้วเป็นการวิ่งระยะสั้นนะครับสำหรับผู้ชายจะวิ่งในระยะทาง 110 เมตร ผู้หญิงจะวิ่งในระยะทาง 100 เมตรนะครับ ในการวิ่งระยะสั้น เราจะต้องมีความเร็วเป็นองค์ประกอบหลัก นะครับ แล้วก็ความเร็วระหว่างรั้ว จะต้องต่อเนื่องกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ระหว่างรั้ว จะใช้ในการวิ่งแค่3ก้าวนะครับ เพื่อรักษาความเร็ว และ เป็นผลดีต่อนักกีฬานะครับ เพื่อจะทำให้ได้สถิติที่ดีครับ ในการวิ่งข้ามรั้วนะครับ ขาด้านหน้านะครับ ต้องให้ยกให้ผ่านรั้ว ขากับแขนนี่ต้องสัมพันธ์กันนะครับ เมื่อขาด้านหน้าผ่านไปแล้วนะครับ เมื่อขาด้านหน้าผ่านไปแล้ว ขาด้านหลังจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ ก้าวต่อไป นะครับ เพื่อที่จะใช้ก้าวต่อไปในการวิ่งครั้งต่อไป เมื่อเราวิ่งข้ามรั้วนะครับ จะเป็นการวิ่งระหว่างรั้วนะครับ ระหว่างรั้วจะใช้สเต็ป9 3 9นะครับ เพื่อรักษาความเร็ว